คุณยายเช็ดตัวให้นะคะ เช็ดตอร์ปิโดด้วยยายอยู่ข้างหลัง <laughs> ยายหัวเราะ
เช็ดได้เหรอ
เด็กอะไรก็ไม่รู้นอนก็ฉี่ราด
ก็เด็กเนาะ
ตอร์ปิโดก็ติดเต็มตัว
เด็กเนาะ
โอ้ วันก่อนสงกรานต์นอนอยู่ฉี่ราดเลยนะคะ ฉี่แตกก็นอนอยู่อย่างนั้นแหละ อยู่นิ่งๆนะครับ ยายเช็ดก่อน
เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน
ขอบคุณครับคุณยายสงกรานต์บอก
มือก่อนเช็ดมือก่อน เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อน ครับสวัสดีครับ
<laughs>
เดี๋ยวเข้าใกล้ก็ต้องสวมแมสด้วยนะ ตัวน้อยสบายตัวได้ใช่ไหม
น้ำอุ่นไหมยาย
สบายตัวได้ใช้น้ำอุ่น
น้ำอุ่นนะคะนี่ <laughs> แป๊บเดียวดำเลย สงกรานต์นี่ไงถูหวยนะคะ คุณยายกำลังถูหวย <laughs> ล้อเล่นนะคะ เห็นเลขไหมเอ่ย วันนี้หวยออกเด้ ขอหวยหน่อย
ให้โชคด้วยนะ
ให้โชคเลยเด้อ โอเคสงกรานต์ อ้าว นี่มันก็ตอร์ปิโดติดปาก ติดทั้งปากติดทั้งหน้า อุ้ยเช็ดไปแล้วสีชมพูเลย ดูสิยาย เฮ้ย จริงๆนะ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็น ทำไมหน้าน้องเป็นสีชมพูอย่างนั้น
มานี่มานี่มา เช็ดตูด
ทำไมเช็ดไปแล้วเป็นสีชมพูมามา
<laughs> ตุ๊ดตุ๊ดมามาแม่แม่
ใช่ไหมยาย
แม่
หรือว่าแอดมินตาฝาด
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มานี่มานี่มา
มานี่มานี่มา
มาแล้วมาแล้ว
มานี่มา แม่ไปทำอะไรดูสิแม่ก็เปื้อนพ่อแม่ มามามาจะเช็ด
<laughs> ตอร์ปิโดนะคะ นี่ เห็นเหลืองๆตรง
ตูดให้เช็ดตูดให้
หน้าแม่มาลัยทองไหมคะ
เดี๋ยวเช็ดหน้าก่อนแล้วก็ค่อยไปเช็ดโน่น
ตอร์ปิโดสงกรานต์นะคะ เออ ไหนขอดูซิ เฮ้ย มันเป็นสีชมพูจริงๆด้วย
ขน ออกแดงแดงชมพู
ออกแดงๆ อุ้ย น่ารัก ดู ดูค่ะทุกคนดู นี่โดยเฉพาะตาออกแรงมากเลย เฮ้ย มันเป็นสีม่วง ม่วงอมชมพู
ก้านกล้วยเหรอ
น้ำฝนเป็นอย่างนี้ไหมยาย
น้ำซุปน้ำฝนเป็นสีมรกตไม่ใช่อย่างนี้
เป็น น้ำฝนเป็นสีมรกต น้ำฝนไม่มีบ่ตา ไม่มี อันนี้เป็นสีชมพู เฮ้ยเฮ้ยสงสัยวันนี้ต้องถูกหวยแน่เลย สงกรานต์มาใหม่
เช็ดตุ๊ดตุ๊ดด้วยเช็ดตุ๊ดตุ๊ดด้วย
นั่นนะใช่ไหมใช่ตัวเลขหรือเปล่า เอ้ยเช็ดขูดแล้ว คุณตาว่าน้ำฝนจะดำเป็นมรกตแต่สงกรานต์จะเป็นชมพู เห็นไหมคะ ออกชมพูม่วงๆทุกคน เนี่ยตาอีกข้างหนึ่งน่ะ
เขาชอบนะเวลามาเช็ดตัวอย่างนี้ชอบ
ดูสิคะ นี่
ชอบ
เฮ้ย ช้างเปลี่ยนสี <laughs> ใช่ไหมสงกรานต์ สงสัยวันนี้ต้องถูกหวยนี่โดยเฉพาะแก้มด้านนี้เห็นไหมคะ ยายเช็ดหน้าน่ะมันจะออกชมพูแรงมากเลยตัวน้อง โดนน้ำไปแล้วรู้สึก สดชื่น สดชื่นสดชื่น <laughs> อันนี้ต่อไปดูสงกรานต์นะคะ ยายดู น้องหันหลังมาแล้วก็เอาตูดถูกับไม้ <laughs> อย่าไปเผลอจับนะคะนี่
ก็เช็ดออกสิเดี๋ยวก็ต้องเปื้อนเดี๋ยวเช็ดให้สงกรานต์ก่อน
ต้องเช็ดต้องเช็ดออก คนอะไรก็ไม่รู้นอนก็ฉี่แตก
เขาชอบ
ชอบอุ้ยดูสิ
ชอบหู
ชอบ
สบาย ตัวเราแหละได้อาบน้ำก็สบายเนื้อสบายตัว อันนี้สมุนไพรด้วยนะนี่จะได้กลิ่น
อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม
แล้วชอบด้วยนะรู้ด้วย
ตัดเล็บไหนตัดเล็บไหม
มันก็วิ่งไปหาแม่ด้วย
นี่
แม่เขาก็รู้สึกจะดีใจนะเห็นยายเช็ดให้ ทำความสะอาดให้ลูกมันก็ละ เห็นไหมยายก็รักกันแหละเนาะ รักเหมือนกัน
นี่ดู ชมพูชมพู เนื้อคงอ่อนมากเลยใช่ไหมยาย
ใช่
ก็เลยออกชมพูชมพูเนาะ
ไม่มันแล้วแต่เชือก
มันแล้วแต่ตัวอ๋อแล้วแต่เชือกด้วยนะคะทุกคน
แล้วแต่เชือกไม่เหมือน
เนี่ยไอเด็กชมพ
ก็
ู ชอบใหญ่เลย นะคะ อันนี้ส่งหวยนะคะ <laughs> วันนี้หวยออก
อย่า
ให้ถูกเด้อลูกเด้อ ถ้าถูกเดี๋ยวจะซื้อรถบังคับให้คันหนึ่ง
ไหนไปเอาม้ามาให้ดูสิเดี๋ยวเอาม้ามาให้ก่อนด้วย
เอาม้ามาเช็ดม้าก่อน นี่ สงกรานต์มาเล่นม้าก่อนนะครับ อาบน้ำแล้วเช็ดตัวแล้วเช็ดก้นด้วย อันนี้เป็น น้ำสมุนไพรนะคะคุณยายบอก
อย่าจะเคอะแล้ว
มันดำแล้วนะคะ
มันดำแล้วมัน สีเขียว มันเป็นน้ำตะไคร้
เช็ดแป๊บเดียวน้ำเลยนะ
ใบมะกรูดนี่แหละ
ใบมะกรูดน้ำตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ไปหยอกแม่
ต้องขายเวลาเราต้มใหม่ๆ ยายกำลังจะเช็ด
เช็ดของเล่นของคุณยายพลอยแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่เช็ดก่อน มีฝุ่นเคลอะต้องเช็ดให้ยาย
น้องต้องเวลาเล่นก็ต้องเล่นบ้างแล้วก็จะได้พักผ่อน อ่ะสงกรานต์ สงกรานต์สงกรานต์ลูก
อยู่จะมาเล่นไหม
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้เอาหัวไปที่จะเป็นยังไง
เน่เน่เน่เยอะเยอะ สองสอง มาแล้วมาแล้ว
จ้าจ้าเลย ว่า
ยังไม่เห็นของเล่นนะคะตอนนี้
คนจ้า
แกล้งแม่อยู่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ งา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 
เยอะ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 
หายายเร็ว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 นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
ยังไม่เห็นนะคะยังไม่เห็น เห็นยังเห็นยัง
อ๋อ เห็นสีชมพู มานี่มานี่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 
ไปกินนมก่อนเหรอ
แบ่งเอ้ยแบ่งเอ้ยไม่กิน
เฮ้ย
มาเลยมาเลยนี่อะไรนี่ มามามา
ยังไม่เห็นนะคะยังไม่เห็น
โอ้
เอ้ยระวังโซ่ระวังโซ่เออ แม่แม่
มานี่มานี่มานี่ มานี่ นี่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 เออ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  นี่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 อะไรนี่อะไรนี่
ลืมเพื่อนหรือเปล่า
นี่อะไรนี่อย่าตื่นนะอย่าตื่นตระหนกนะ เออเออ
มาแล้วมาแล้ว
ว้า
เอ้ยเจอแล
วอุ้ย้ ชนเลยชนเลย
ว
ชนเลย
เจอแล้วนะคะ
ชนเลย เพื่อนกันเพื่อนกัน
กัดอีกละ
เอาเลย จะทำยังไงจะทำยังไง
อาบน้ำแล้วเล่นได้ ยายช่วยดูหน่อยสงกรานต์ให้หวยไหมวันนี้
ไม่รู้หรอกจ้าอาจารย์บอกว่าไม่รู้หรอกจ้า ให้ไหมเช็ดแล้วให้ไหม น้ำฝนเล็กๆถือไม้ขีดเลย กำลังจะลอก
กำลังจะรอด
ลอก
กำลังจะแตกเนื้อหนุ่มนะคะ
ก็ต้องเช็ดให้ทุกวัน
ไอ้หนุ่มกระเปียก ไอ้หนุ่มกระป๊อก <laughs> เรียกไปทั่วนะคะ
นับแล
ดูตาน้องชมพูมากเลย
นับแลลูก
สงสัยเป็นกระตุ้ดหรือเปล่า <laughs> เป็นกระตุ้ด เป็นกระตุกสงกลางเป็นกระตุก ดูชมพูมากเลยค่ะ ดูสิคะทุกคน ชมพูชมพู เนื้อคงจะอ่อนมากๆ แต่ยายบอกว่ามันแล้วแต่ช้างสายพันธุ์
แล้วแต่ช้าง
แล้วแต่สายพันธุ์นะคะน้ำฝนไม่มี
แล้ว แต่ช้างแล้วแต่เหมือนพวกเราแหละ
น้ำฝนดำดำเลยดำแบบเหลื่อมๆ
แล้วแต่บุญวาสนา
แต่น้องชมพูโดนะไปตัวชมพู แหมแหม
อยากมีสระน้ำนะพอโตขึ้น ประมาณสัก 4-5 เดือนแล้วลงเล่นตีลังกาอย่างนี้
นี่
ยายอยากมีสระน้ำ
ต้องเอาของเล่นมาล่อนะคะ ถึงจะอยู่นิ่ง ยายจะได้เช็ดให้
เต็มที่เลย
เต็มที่ไปเล
ของหนูแหละ
ย
ของหนูแหละนี่
ขอบคุณคุณยายพลอยแก้วนะคะ นี่คุณยายส่งของเล่นมาให้น้อง
เป็นเพื่อน
<laughs> เพื่อนรัก
แม่อย่าเอาไปนะแม่อย่าเอาไปตึ๊บนะ เป็นของน้องนะ
เพื่อนรักนี่เพื่อนรักหนู
เป็นของน้องนะ สกปรกสกปรก คนสกปรก
ชมพูมาก มาก จะเตะจะเตะ จะเตะยาย
น้องเสียว น้องเสียวนะเห็นไหมน้องเสียว น้องบอกน้องว่า
ไอ้กบน้อย เตะแล้วเตะแล้ว นี่
แบงค์อย่านะแบงค์เดี๋ยวลูกไม่มีเล่น
เอามามามาเร็ว
เอาไปใกล้แม่แบงค์นะแม่แบงค์ต้องออกนะแม่แบงค์ เอามาทางนี้สงกรานต์ เอาออกจากแม่
มาทางนี้แล้ว มาทางนี้
เอามานี่สงกรานต์เอามานี่
เอามาทางนี้ลูก
เดี๋ยวแม่แบงค์
เอาแม่แมงตุ๊บนะ
เดี๋ยวแม่แบงค์ตุ๊บ เดี๋ยวไม่มีของเล่น
มาแล้วมาแล้ว เช็ดแล้วนะคะคุณยาย มีแต่ตอร์ปิโดสงกรานต์นะคะ
ก็เหมือนลูกน้อยนั่นแหละ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องเช็ดต้อง
เยอะเยอะเยอะ มาเด้อมาเด้อมาฝั่งนี้เด้อ
มานี่มานี่
เล่นคนเดียวไม่สนุกสงกรานต์อยากให้แม่เล่นด้วย <laughs>
แม่เล่นด้วย
แม่เล่นกับผมหน่อย <laughs> เล่นทีแม่แบงค์เหยียบปั๊ม
ไม่เขาจะเอาใจแม่เขาจะเล่นนะขาป้องเหรอ
น่ะแม่มาลัยทองกินแล้วคายนะคะน่ะ
ป้อง
เมื่อวานไม่ได้จัดออเดอร์ให้นะคะนี่กินแล้วคาย โอ้ย my god เยอะ ผมจะให้แม่เล่นด้วย
ตามนี้สีชมพูชัดนะ
สีชมพูเลยโดนน้ำไปนะคะ ชมพูอมม่วง ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องพายขวัญเมืองแม่มาลัยทองด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สนิทกับเพื่อนแล้วนะคะ